สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ จากผลรางวัลนะครับหวยออกวันที่ 16 เมษายนวันพุธเนี่ยนะฮะเลขเด่นวันเนี่ยเป็น 82 แล้วช่วงเวลาเป็น 35 แล้วก็โซนรางวัล2ตัวท้ายเนี่ยออกเป็น 85 นะครับออก 2 ตัวท้ายเนี่ยออก 85 ในส่วนเลขชุดตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ไปออกที่รางวัลของรางวัลที่ 1 3 ตัวบนหรือ 2 ตัวล่างนะครับ ส่วน 6 ไปอยู่ซะตรงนี้ซะละนะครับ 4 ซึ่งทำไว้นะครับก็ ไปอยู่รวมกับ1เนี่ยซะตรงนี้ครับ เลข 2 3 ตัวหน้าและเลข 3 ตัวท้ายถ้าส่วนใหญ่คือ 4 มี 1 2 3 4 4 ออก 4 ตัวเลยนะครับ 6 ก็มาออกตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ส่วน2เนี่ย2และ7เนี่ยมันก็จะไปอยู่ ในส่วนซึ่งผมพูดไว้ในเลขสถิติ 2 ตัว นะครับส่วนรางวัล2ตัวท้าย 8558 นี่ก็จะมาอยู่ในชุดรองของชุด ของหมวด5นะครับถ้ามีใครเล่นหมวด5แล้วนำเลขนี้ไปเพราะหลายท่านเนี่ยชอบไม่เหมือนกัน นะครับบางครั้งเน้นตรงนี้ มาออกตรงนี้บางครั้ง ไม่ได้เน้นก็มาออกตรงนี้นะครับอันนี้มัน ว่ากันนะครับแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับแต่ว่าผมก็พยายามที่ทำเลขบีบมาให้แล้วก็ หาเลขตามทฤษฎีดาวมาก็ออกนะครับ5เป็นตัวที่ชุดที่ออกมากที่สุดที่มีมากที่สุดก็มาออก5885ก็คือชุดตรงนี้นะครับส่วน4ก็ไปออกซะในส่วนของตรงนี้ถ้าเยอะเลย นะครับส่วนตัวสถิติเช่น2หรือ7เนี่ยก็ไปอยู่ในส่วนคลิปของ ตัวที่ทำเป็นสถิติ2ตัว นะครับ ส่วนท่านที่ เล่นตรงนี้ไปก็อาจจะไม่สมหวังก็ว่ากันนะฮะเป็นตัวเลขนี่มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายก็สลับ เข้าสลับผิดสลับถูกนะครับแล้วก็แต่โดยทฤษฎีดาวนะครับของมุมดาวยังไงก็ใช้ได้อยู่ดีนะครับ โหราศาสตร์ไทยนะครับซึ่งผมทำมาทุกงวดก็จะมีเลขในกลุ่มพวกนี้นะครับพวกชุด1ชุด5ชุด0หรือชุด3ชุด4ชุด2อะไรพวกนี้ก็จะมาเข้า ซะ ส่วนใหญ่นะครับแต่ว่า ส่วนตรงนี้ ที่ไม่มีเข้าเนี่ยก็จะน้อยมากนะครับก็น้อยงวดมากที่จะไม่เข้านะครับก็เป็นนี่เป็นอีกหนึ่งงวดนะครับซึ่งไปออกตรงจุดอื่นเพราะรางวัลก็มีให้เราเลือกเล่นตั้ง1รางวัล2รางวัล แล้วก็6รางวัลนะครับเราก็สามารถที่จะนำเลข ซึ่งเราชอบส่วนใหญ่แล้วมาเล่นก็ได้อย่างเช่นตรงเนี้ยเห็นไหม 2554 นี่ก็ 522554 ตรงนี้ก็เลขออกในชุดส่วนใหญ่ของ เลขซึ่งเป็นหมวด 5 ออกเยอะเลย นะครับ ส่วน 0660 ก็ตรงนี้เห็นไหมก็จะมีตรงนี้ ก็ มันก็ยังคงอยู่ในทฤษฎีมุมดาวอยู่ดีแหละ นะครับก็ ผิดหวังสมหวังกันบ้างนะครับแต่ก็ยังไงก็ยังคงใช้สูตรเดิมนะครับยังไงเลขก็มาทุกงวดอยู่แล้ว นะครับน้อยงวดมากซึ่งจะไม่เข้านะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ เล่นนอกเหนือจากสิ่งที่ผมพูดไปหรือเล่นอยู่ในจุด เลขชุด 5 หรือชุดไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็โอเคก็ วันนี้ก็มา ตรวจหวยกันประมาณนี้เดี๋ยวไปพยากรณ์กันต่อครับ สวัสดีครับก็เดี๋ยวมาพยากรณ์กันต่อนะครับ ในวันที่2พฤษภาเนี่ยนะครับก็คือเลื่อนมาจากวันที่1เพราะเป็นวันแรงงานนะครับ เลขเด่นของวันที่2วันศุกร์นี้ก็จะมี35แล้วก็48นะครับในส่วนดาวข้างบนนี้นะครับคือผมให้ความโดดเด่นตามตำแหน่งนะ4 1 6นะครับ ดาวเด่นเนี่ยก็คือจะมีเด่นในเรื่องของตำแหน่งดาวอาทิตย์นะครับ อยู่ในตำแหน่งมหาอุด6ก็ยังคงเป็นมหาอุดอยู่ดีก็ยังดึงกลับเข้ามานะครับแล้วก็4อีก1ตัว4นี่ผมให้ถึง2ดาวนะครับเพราะว่า4จะมีผลในเรื่องของเป็นเรื่องของในกลุ่มดาวเด่นแล้วก็ ตำแหน่งจุดยืนแล้วก็เป็นได้รับ อานิสงส์จากดาวใหญ่เขาเรียกว่าดาวรับผลก็คือมีหมายเลข4และหมายเลข7นะครับในวันที่2พฤษภาเนี่ยผมจะให้ กลุ่มเลข แรกนะครับเป็นเลขเด่น นะครับเช่นกลุ่มเลขของมุมดาวแรกเป็นเลขเด่น ก็ให้เป็น1และ4แล้วก็7นะครับก็ดูไว้แยกนะฮะ กลุ่มดาวเด่นมีตรงนี้นะครับ ก็คือกลุ่มตรงนี้ ส่วนดาวรับผลก็จะมี4และ7ตามหลักทฤษฎีดาวของหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับแล้วทีนี้ก็มาดูในเรื่องของทักษะวันทักษะวันก็จะมีเป็น ในเรื่องของตรงนี้นะครับ ก็คือ4กับ8นะครับก็เข้า ทั้งสองข่ายตรงนี้นะครับ ส่วนและหมายเลข9เนี่ยก็ผมมองในเรื่องของช่วงเวลาให้ผลคือหมายเลข9 9อยู่เดียวๆก็จะมีผลนะครับก็หมายความว่า ถ้าจะเล่นตำแหน่งก็เล่นหมายเลข1กับหมายเลข6เป็นมหาอุดแต่ดาวรับผลจะมีทั้ง4แล้วก็7ตัดด้วย9นะครับก็คือมีเลขกลุ่มนี้ อาจจะแถมตัวดาวรับผลขึ้นมาตัวหนึ่งคือนี่ตัวหมายเลข7ก็อย่าเพิ่งไปทิ้งดูไว้เป็นแนวทางใครชอบชุดนี้เล่นตรงนี้ใครชอบนี้เล่นตรงนี้4กับ7นะครับแต่1ก็ยังคงเป็นมหาอุดนะครับหลังจาก ช่วงสงกรานต์มา ทีนี้ลองมาดูในกลุ่มเลขนะครับกลุ่มเลขตรงตัดนี้ทิ้งไปกลุ่มเลขในกลุ่มที่เราจะมาพยากรณ์กันนะครับ ก็คือในชุดของ กลุ่มหมายเลข1นะครับหมายเลข1เนี่ยผมจะให้เด่นนะครับตามส่วนซึ่งดูไว้เช่นคู่14นะครับ17 14 17นี่เป็นดาวรับผลนะ แล้วก็อาจจะมี19แล้วก็12ในของชุดนี้นะครับแต่ความโดดเด่นก็ยังคงมองในเรื่องของคู่นี้ คู่ที่เป็นมหาอุดนะครับเช่น4ด้วยอะไรด้วยรับผลด้วยนะครับ4รับอานิสงส์2แรงนะครับก็คงให้4ซื้อ1กับ4 7ติดกันไว้นะครับก็เน้นเลขชุดนี้นะครับ1 4 7อะไรประมาณนี้หรือจะเป็น3ตัวก็ได้ นะครับทีนี้มาดูในส่วนในเลขในหมวดของหมายเลข4นะครับหมายเลข4นี่ก็จะมีในกลุ่มของเลขเป็น49 47 42นะครับก็อาจจะเอานำ47นำนะครับ49แล้วก็42นะครับอันนี้เอาเรียงตามลำดับความสำคัญของหมายเลขและกันความโดดเด่นนะครับ ในชุดของ ชุด2เนี่ยก็จะมีผมจะให้เป็น2 29แล้วก็27พอๆกันมีความโดดเด่นพอๆกันเลยนะครับ ให้ดาวเป็น2 29แล้ว27ก็ได้นะครับ โอเค ในหมวดของ9เนี่ยก็จะมีเป็น97 79กลับให้กันเลยนะครับและตัวเลขทั้งหมดตรงนี้นะครับให้ ท่านที่ชอบเนี่ยไปกลับเลขกันเอง นะครับตามอย่างที่บอกนะครับเขียนเยอะมันเดี๋ยวมันจะเยอะมากนะครับ เลขในหมวดแรกเนี่ย จะหมดเท่านี้นะครับทีนี้มาดูชุดมุมดาวที่2นะครับชุดมุมดาวที่2เนี่ยก็จะมีในหมวดของกลุ่ม5นะครับก็จะให้หมายเลข5คู่กับ6ให้6คู่5คู่6เด่นไป ที่เหลือก็จะเป็น50 53 58นะครับ50 53แล้วก็5 58ก็ไปกลับเลขกันเอง นะครับ ในหมวดของหมายเลข0นะครับหมายเลข0นี่ก็จะเป็น03 06 08นะครับก็ไปกลับกันเองถ้าชอบนะ08โอเคนะครับ ก็จะมีความเด่นในเรื่องของ6 6ก็เป็นมหาอุดถ้าชอบตรงนี้นะถ้าจะเลือก3ตรงนี้มาเล่นก็คือ0 0ก็มี6เป็นมหาอุดเราดูตามตำแหน่งแล้วกันนะครับเรามองเลขตามที่เราชอบตามตำแหน่งนะครับแต่ว่าเลขผมก็จะไปเน้นอยู่ที่ชุดตรงชุดพวกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เน้นตรงนี้แล้วคุณก็ไปสลับ เลขกันหรือว่าจะชอบล่างหรือบนก็ตามแต่นะ อันนี้เรามองตามทฤษฎีดาวนะครับตามทฤษฎีของมุมดาวตามสถิติแล้วก็ ผมได้ ดูอย่างละเอียดละ นะครับ ทีนี้มาดูในชุดของ หมวด3หมวด3มี2ตัวนะครับเป็น36ถ้าชอบ6ก็เน้นที่36หรือ38มีเท่านี้ คือในเกณฑ์ของชุดหมายเลข3มี2ตัวเลขก็ไปกลับกันเองนะครับ ส่วน6ถ้าชอบ6ก็ ถ้าชอบ6ที่ซึ่งมันเป็นมหาอุดอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็น68นะครับแล้วก็กลับ86กันเลย นะครับ ก็ ในวันที่2พฤษภาก็จะมีเลขอยู่ประมาณนี้นะครับส่วน ราศีซึ่งคาดการว่ายังคงมีโชคมีลาภอยู่ก็คงจะต้องดูกันไปก็คือราศีมังกรนะครับ ราศีกุมแล้วก็ราศีกรกฎ ก็ถือว่ามีโชคมีลาภ นะครับตามตำแหน่งดาวที่ยืนได้กฎเกณฑ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย นะครับ ช่วงนี้ทำอะไรก็จะดีนะครับส่วนคนราศีกุมนี่แบบยาวๆไปแต่ว่าราศีกุมจะเปลี่ยนละ หวยวันศุกร์เนี่ยนะครับกำลังวันเนี่ยก็จะได้เป็นกำลัง21นะครับก็บางคนก็ชอบนำ กำลังวันมาคิดถ้ามี2และ1อยู่ นะครับก็ถือว่า ตรงนี้ก็ยังน่าสนใจอยู่นะ1221อันนี้ถ้ามองในเรื่องของเลขกำลังวันนะ กำลังวันแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับเพื่อให้ค่า CPM ของการดูเนี่ยสูงขึ้น นะครับก็จะเพิ่มค่าจำนวนเหรียญให้กับ ทางแอดมินผู้ทำก็คือทางผมนี่แหละนะครับก็กดไลค์กดแชร์ชอบก็ว่ากันไปนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่รัฐบาล นะครับ ก็เผื่อๆกันไว้นะครับเลขไหนที่ผมเน้นไว้ก็คือเน้นคือผมเน้นเลขชุดนี้นะครับคุณก็ไปจับคู่อาจจะเป็นอีกคู่หนึ่งคือ 41 หรือ 41 จะมีอีกคู่หนึ่งคือเช่น 41 46 49ทีนี้เรานำชุดนี้มาผสมเลขกันซิว่าความโดดเด่นมันอยู่ตรงนี้ก็ลองทีนี้เรามาแถมกันอีกสัก2-3ชุดก็คือ 4114 มีแล้วทีนี้ก็มาเน้นเป็น 46 นะครับ 46 49อันนี้เป็นเลขในกรณีพิเศษนะครับในเรื่องของการนำทฤษฎี2มุมดาวมาบวกกันอันนี้หมายถึงเราเอาความโดดเด่นนะของ2มุมดาวมาบวกกันอันนี้คือเลข แถมขึ้นใหม่นะครับแล้วก็อาจจะนำมาจับเป็นเลข3ตัวเป็น416ก็ได้หรือจะเป็น147อะไรประมาณแบบนี้นะครับอันนี้ไกด์ไลน์ไว้เป็นเลข3ตัวแล้วกันเป็น147ไว้แล้วก็ไปกลับกันเองในส่วนนั้นเดี๋ยวส่วนรายละเอียดแล้วก็ไปดูกันในการ คลิปของสถิติ2ตัว ล่าง2ตัวบน3ตัวล่าง3ตัวหน้า3ตัวท้าย3ตัวบนประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ขอให้ ทุกท่านดูไว้เป็นแนวแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ